สบายดีพี่น้อง ขนมมก ขนมมก ขนมแหนบ วิธีทำพี่น้อง ขูดมะพร้าว มะพร้าวขี้ช้างเลยพี่น้องไปขูด แล้วก็เอาไปคั่วพี่น้อง คั่วใส่น้ำตาล น้ำตาลก้อนนี่พี่น้อง ลงใส่ เอากะทิลงไปอุ เอาน้ำตาลก้อนลงใส่ เกลือใส่ให้มันมีความนัว เอาลงไปใส่ให้น้ำตาลก้อนนี่เปื่อยพี่น้องเอ๋ย น้ำตาลก้อนเปื่อยแล้วเอาน้ำตาลทรายลงไปใส่ น้ำตาลทรายขาวเนาะพี่น้อง เอาลงไปอุกับกะทิมะพร้าวพี่น้อง หัวกะทิมะพร้าว เอาไปอุให้มันหอมพี่น้อง อุไปจนมันพู้นแหละ จนมันแห้งจนมันเหนียวพู้นแหละเนาะ จนมันเปลี่ยนสีเนาะ เป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลแก่เนาะพี่น้อง อุไปให้น้ำตาลให้เป็นเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลแก่เนาะ โอ้ เราได้ที่ เราสิเอาแดงเอาส่ำใดเราก็กะเอาพี่น้อง สิเอาแดงเข้มส่ำใดเอาส่ำใดเราก็กะเอาพี่น้อง คือว่าจะได้ที่แล้วพี่น้อง จากนั้นก็เอามะพร้าวลงไปใส่ไปคั่วใส่พี่น้อง มะพร้าวที่เราขูดน่ะลงไปคั่วใส่พี่น้อง อันนี้วิธีเฮ็ดใจมันเนาะ ใจขนมแหนบเราพี่น้อง ขนมแหนบขนมมกเนาะ Mae ath เอิ้นว่าขนมมกเนาะพี่น้อง มาคั่วคั่วคั่วเนาะ คั่วมันแห้งแล้วก็ถือว่าได้เรื่องแล้ว ส่ำนี้พอเนาะพี่น้องเนาะ ไว้เฮ็ดใจขนมแหนบพี่น้อง คิดอยากขนมก็เลยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่คั่วสีมันโอ้ยงามพี่น้อง ซิมเบิ่งบ่หวานเราก็เอาใส่ส่ำนี้พอดีงามเนาะพี่น้อง คั่วไปคั่วไปให้มันแห้งพี่น้องเอ้ย ใจขนมแหนบพี่น้อง เอาพักไว้หลังจากคั่วแล้ว แล้วก็มาก้อยแป้งพี่น้อง แป้งข้าวเจ้าถ้วยน้อย แป้งข้าวเหนียวถ้วยใหญ่นี่คือหนึ่งถุงนะ ก็สิออกหนึ่งถุงเนาะ แป้งข้าวเจ้านี่ถ้วยน้อยเนาะพี่น้อง ข้าวเจ้าถ้วยน้อย แป้งข้าวเหนียวถุง ถุงหนึ่งเนาะ หรือว่าถ้วยใหญ่หนึ่ง เอาลงใส่ชาม เอาลงใส่ชาม เอาปนกัน ครัวคั่วเคี่ยเข้ากันพี่น้อง สองแป้งนี่คนเข้ากันพี่น้องเอ้ย จากนั้นก็ใส่น้ำตาลเล็กน้อยพี่น้อง เอาน้ำตาลใส่เล็กน้อย เพื่อให้มีความนัวแหน่เนาะ แล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยเนาะพี่น้อง เกลือเล็กน้อย น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็มาคนคนเคเข้ากันพี่น้อง ให้เกลือน้ำตาลแล้วก็แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียวปนกันพี่น้อง คนคนโคเคเข้ากันใช้มือเลยเด้อพี่น้องเด้อ กินเองพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินเองโดนๆเฮ็ดกิน มือก็สะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่ในเรือนครัวแหละพี่น้องเอ้ยจากนั้นก็เติมน้ำเนาะคันเราจงกะทิมะพร้าวใส่ก็น้ำกะทิมะพร้าวใส่เนาะบ่ได้จงเนาะ Mae ath เอาน้ำละล้านี่ใส่พี่น้องก็มาคนคนคนเข้ากันให้มันได้เนื้อได้หนัง จนว่าเราพอใจพู้นแหละเนาะแต่ว่าในการเติมน้ำเติมเทื่อน้อยเด้อพี่น้องเด้อคันเติมหลายมันสิแหลวเนาะเติมเทื่อน้อยเติมเทื่อน้อยลงไปเนาะเราก็คั้นคั้นเข้ากันพี่น้องคั้นเข้ากันจนพอใจเราพู้นแหละเนาะพี่น้องคั้นเข้ากันคั้นเข้ากันถือว่าส่ำนี้ได้แล้วพี่น้องปั้นได้แล้วเนาะส่ำนี้เนาะได้แล้วส่ำนี้เด้ปั้นเหนียวได้แล้วส่ำนี้พี่น้องก็ถือว่าอันเสร็จสิ้นเนาะอันนี้ในในการในการแป้งเนาะพี่น้องในการอั่นคนแป้งหมักแป้งหลังจากนั้นก็หมักไว้พี่น้องเอาถุงยางมาหยังมาปกมาหมักไว้พี่น้องจั่งมาห่อพี่น้องเอ้ยหมักไว้โดนเติบเนาะในการหมักตัวนี้ Mae ath ก็ไปเอาใบตองมาหยังมาเนาะไปเก็บใบตองมาหยังมาเพื่อเตรียมห่อพี่น้องเอ้ยเอาใบตองมาแม่นหยังเรียบร้อยแล้วปาดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยใบตองก็ได้ปาดเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยมาเตรียมห่อเลยบัดนี้มีน้ำมันหมูเนาะไว้ทาใบตองเพื่อบ่ให้มันติดเด้น้ำมันหมูอะพี่น้องทาใบตองเวลาเราเวลาเราแกะกินบ่ให้มันติดกับใบตองเนาะขนมหั้นนะพี่น้องเนาะบ่ให้แป้งกับใบตองอะติดกันพี่น้องใบตองนี่ก็ตัดเรียบร้อยเด้อพี่น้องเสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มาปั้นแป้งบัดนี้ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อบ่มีขาตั้งกล้องพี่น้องเอ้ยขาตั้งกล้องงัวเหยียบเลยใช้บ่ได้เลยพี่น้องก็เลยถือเอาพี่น้องเฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องเอ้ยทรมานเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อทรมานเบิ่งเด็กน้อยเด้อขอโทษขออภัยหลังจากนั้นเราก็มาปั้นมักน้อยมักใหญ่ส่ำใดเราก็กะเอาพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นเราก็เอาใส่เนาะเอาใจมันใส่พี่น้องแล้วก็มาห่อมาหมกเข้าพี่น้องเอ้ยโอ้ยจะแม่นรำคาญเนาะพี่น้องเนาะขาตั้งเอ้ยขาตั้งกล้องเอ้ยอดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ปั้นปั้นปั้นหล่อเข้าพี่น้องมักน้อยมักใหญ่แล้วแต่ใจไผมันเด้อพี่น้องเด้อ อันเด้เด้ ข้อยทาเรียบร้อยใบตองก็ได้ทาน้ำมันเรียบร้อยเนาะเกียมห่อพี่น้องเอ้ย ห่อแล้วเรียบร้อยพี่น้องหน้าตาแบบนี้แหละหน้าตาพี่น้อง จบงามส่ำใดพี่น้องน้อยใหญ่ส่ำใดก็กะเอาเด้อพี่น้องมักใหญ่กว่านี้ก็เฮ็ดใหญ่กว่านี้พี่น้องเอ้ย มักน้อยกว่านี้ก็เฮ็ดน้อยกว่านี้พี่น้องแล้วจากนั้นก็เอาไปนึ่งพี่น้อง เอาไปนึ่งโดนเติบแล้วเด้อพี่น้องเด้อนึ่งโดนเติบแล้วไปไขเบิ่งก่อนสุกแล้วบ่โอ้ยยังยังยังนึ่งต่อไปอีกพี่น้องนึ่งต่อไปอีก เกียมเกียมกินบัดนี้พี่น้องว้าวสุกแล้วสุกแล้วพี่น้องหน้าตาขนมแหนบขนมมกข่อยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อขอบใจเด้อแต่ต้นจนจบขอบใจหลายๆเด้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย ฝากบ้านน้อยๆในดวงใจนี่เด้อพี่น้องเด้อขอบใจขอบใจ อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆเนาะขอบใจหลายๆมากินนำกันพี่น้อง หน้าตานี่เวลาเราทาน้ำมันหมูมันจะบ่ติดใบตองพี่น้องเอ้ย หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้แล้วพี่น้องขนมข่อยขนมข่อย มามาพี่น้องมา มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปาดเบิ่งทางในมันก่อนพี่น้อง หน้าตาพี่น้อง ว้าวสุกได้เรื่องสุกได้การ Thank you thank you bye bye.